จากตอนที่แล้วคิดข้ามเมฆอาสาเข้ารับภารกิจสุดจี๊ดในการสร้างกับดักเพื่อจับหนูท่อศัตรูตัวฉกาจและฉกรรจ์ของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดเพื่อนำหนูไปทำการต่อยอดวิจัยและสร้างองค์ความรู้เพื่อลดปริมาณหนูในตลาดโดยเริ่มจากการศึกษาธรรมชาติและเส้นทางเดินหากินของหนูท่อในตลาดสด
หนูที่ร้ายๆเลยนะครับ ก็ต้องเล็งเพ่งเล็งมาที่หนูท่อนะครับ เพราะว่ามีขนาดใหญ่นะครับ ตัวใหญ่
อ๋อที่เราเห็นขนเยอะๆที่ชอบไต่ถังขยะไต่ถุงดำอะไรนะอาจารย์
ครับถูกต้องครับตัวนั้นนะฮะ
จากนั้นนักสร้างสรรค์ทั้งสองสถาบันก็ได้นำกับดักหนูแบบใหม่ที่พวกเขาได้ออกแบบและสร้างไว้นำมาทดลองดักจับหนูโดยทีมจากวิศวะมอเกษตรได้สร้างเกือบแล้วกับดักหนูกลไกไม้กระดานหกที่จะล่อหนูเข้ามาที่ปล่องด้านบนด้วยเหยื่อล่อเมื่อหนูเดินเข้าไปในกล่องก็จะพลัดตกลงสู่ห้องเก็บด้านล่างแบบที่ยังไม่ทันได้สัมผัสเหยื่อ
อาหารเป็นสิ่งสำคัญสำหรับหนูเพราะฉะนั้นความพยายามของหนูในการ หาอะไรมากินเพื่อประทังชีวิตเนี่ยครับเลยเป็นกลไกที่ทำให้เกิดการล่อหนูเข้าไปในเครื่อง
อืม ครับ สุดยอดจริงครับน้องครับ <laughs> คิดได้ไงครับโอ้โห
ส่วนทีมจากวิศวะลาดกระบังได้ออกแบบช็อกโกแลตกับดักหนูที่จำลองสภาพแวดล้อมที่หนูคุ้นเคยแบบท่อน้ำโดยมีประตูลวงที่เข้าได้แต่ออกไม่ได้เป็นอาวุธที่เด็ด
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเหมือนที่กินขนมเงี้ยเหรอครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ยังไงช็อกโกแลต
ก็ ช็อก
ช็อกอ๋อช็อกแบบตกใจช็อก โก โกแปลว่าไปอ่ะแล้วก็แลตหนู
ใช่
แปลว่า
แปลว่า
หนูช็อกไปเลย
โดยทั้งสองทีมต่างก็ได้ทดลองวางกับดักในจุดต่างๆกันทั้งคืนซึ่งแม้ว่ากับดักหนูของทั้งสองสถาบันจะถูกออกแบบมาอย่างดีแต่ด้วยเหตุผลหลายประการรวมถึงหนูท่อเป็นสัตว์ที่มีความฉลาดในคืนทดสอบครั้งแรกนี้ทั้งสองทีมจึงต่างต้องพบกับความผิดหวังที่ไม่สามารถล่อหนูมาติดกับได้เลยแม้สักตัวเดียว
หนูที่นี่ฉลาดไปเปล่า
มันฉลาด
ครับ
เพราะหนูที่นี่อยู่กับคน
ครับ
มันก็ฉลาดเหมือนคนนะฮะ ฉลาดเหมือนคนนี่กรรมวิธี ที่ว่ากรรมวิธีของน้องที่ทำมาเนี่ย มันแยบยลเกินไปหรือว่าลำบากเกินไปที่หนูจะเข้ามาเพราะหนูที่นี่มันต้องเปิด มันต้องเปิดเลย
ครับ
แต่ด้วยคติที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นยังดังก้องอยู่ในสมองของเหล่านักคิดทั้งหกคิดข้ามเมฆและน้องๆทั้งสองสถาบันจึงตัดสินใจที่จะพัฒนากับดักหนูกันต่อเพื่อหาทางเอาชนะหนูท่ออสูรร้ายประจำตลาดสดให้สำเร็จให้จงได้ เข้าสู่วันใหม่ของภารกิจสร้างสรรค์ ตอนนี้น้องๆทั้งสองทีม ต่างก็เร่งระดมสมองเพื่อแก้ไขกับดักหนูของพวกเขา จากข้อผิดผิดพลาดในคืนที่ผ่านมา
น้องๆครับ น้องแปนน้องป๊อปน้องบีเวอร์ทำไมเมื่อคืนเราจับหนูไม่ได้กันนะครับ
ก็อาจจะเป็นที่เราคุยกันแล้วตรงกันนะครับ อันแรกที่รู้สึกจะเป็นเรื่องของให้เวลากับกับดักแต่ละตัวไม่พอ
ครับคือประมาณว่าเราย้ายมันบ่อย
อืม
ย้ายที่ตั้งมันบ่อย หนูมันก็เลยไม่ชิน
เหรอ
อ่ามันก็เลยแบบ ไม่เข้าแบบกลัวมันแปะถิ่นเลยแปะ
แต่ตอนที่ไปวางมันก็หนูเยอะอยู่นะ มันมีวิ่งผ่านไปผ่านมามันดอมดมอะไรเงี้ย
เหยื่อล่อที่เราใช้ก็มีผลเหมือนกัน
เราใช้เหยื่อผิดเหรอครับ
ก็มันก็ไม่เชิงค่ะ แต่ว่าคือหนูแต่ละถิ่นแต่ละที่อะแต่ละจุดมันก็จะชอบอาหารไม่เหมือนกัน
อืม แต่ละจุดในตลาดที่เราย้ายกรงไปวาง
ใช่
คือเราไปตั้งร้านขายไก่อย่างเงี้ย
มันก็ต้องกินไก่
กินไก่
ใช่อะไร
ใส่ปลาทูเข้าไปมันก็ไม่กิน
ทีมจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สรุปข้อผิดพลาดของพวกเขาออกเป็นข้อๆได้แก่ หนึ่ง. การเปลี่ยนจุดวางกับดักบ่อยจนเกินไปทำให้หนูไม่คุ้นเคย สอง. การใช้เหยื่อล่อที่ไม่ถูกปากหนู สาม. การที่กับดักมีแบบน้อยเกินไปขาดความหลากหลาย และ สี่. กับดักมีขนาดใหญ่และทึบจนเกินไปทำให้หนูไม่กล้าเข้า ซึ่งการบ้านทั้ง สี่ ข้อเป็นปัญหาหลักที่ทีมจากเกษตรศาสตร์ต้องรีบนำมาปรับโฉมให้กับดักโดยด่วน
คือเราไม่รู้ว่าหนูมันชอบแบบไหน
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยควรทำให้หลายแบบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียนรู้ได้เขาเขามีสิทธิ์ที่จะลองอะไรก็ตามเข้าหรือไม่เข้าอะไรก็ได้ไม่มีใครบังคับมันเพราะฉะนั้นยากยากมากที่เล่นกับสิ่งมีชีวิตครับ
ซึ่งเมื่อได้ทิศทางการแก้ไขแล้ว ทีมจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็รีบสร้างกับดักชิ้นใหม่ของพวกเขาทันที มาติดตามชมกันว่าด้วยสมองของนักคิดรุ่นใหม่จากทั้งเกษตรศาสตร์และลาดกระบัง จะสามารถแปรเปลี่ยนพลังสร้างสรรค์ จนเอาชนะหนูท่อที่ครองตลาดอยู่ได้หรือไม่ ติดตามได้ในคิดข้ามเมฆวันนี้